สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มาพบกับคลิปที่ 999 นักสู้สาวเหมาแต้มนะครับ กระดานที่ 1 ครับ วันนี้นักสู้สาวมาเล่นหมากฮอสเป็นคลิปที่ 999 นะครับ ตั้งแต่มหาเก้าเล่าเรื่องทำคลิปมาทุกคลิปนะครับ รวมถึงคลิปนี้เป็นคลิปที่ 999 นะครับ เกือบจะถึงพันแล้วนะครับ คลิปหน้าก็ 1,000 คลิปแล้วนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจทำให้มหาเก้ายืนหยัดอยู่ได้ในเวทีนะครับ ช่องมหาเก้าเล่าเรื่องนะครับ เป็นยูทูบเบอร์มาแล้ว 3-4 ปีแล้วครับ รายได้พอประมาณ มาครับ ชมกระดานที่ 1 จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ให้เล่นตามอัธยาศัยนะครับ นักสู้สาวแฟนคลับนะครับ ก็อาสาเป็นผู้ต่อสู้นะฮะกับหมากฮอสขั้นเทพ วันนี้เกมโดยรวมจะเป็นอย่างไรชมเลยนะครับ กระดานที่ 1 วันนี้เล่น 2 กระดานนะครับ สู้กันเพียง 2 กระดาน ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีเศษนะครับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ เป็นหมากฮอสที่ตื่นเต้นนะครับ รูปเกมที่มาตรฐาน ผู้เล่นก็ต้องมีระดับมาตรฐานพอสมควรจึงจะสามารถต่อสู้กับหมากฮอสขั้นเทพได้นะครับ มากระดานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าเหมาแต้มนี่ก็แต้มไหนนะครับ ดูไปก่อนนะครับ นักสู้สาวจะเหมาแต้มได้กี่แต้มนะครับ เล่น 2 กระดานกระดานละ 1 แต้มครับ ชมสนุกสนุกครับ ไม่มีปัญหาเรื่องการพนัน ชมเพื่อเป็นเกมกีฬาครับกระดานที่ 1 นี้ขั้นเทพกำลังจะจนแต้มนะครับ กำลังจะจนแต้มแล้วนะครับ นักสู้สาวก็กำลังจะเป็นฝ่ายเหมาแต้มเป็นยังไงครับ ชมดูก่อน จริงไม่จริงก็ต้องดูด้วยสายตาครับ คลิปที่ 999 ของมหาเก้านะครับ เป็นยูทูบเบอร์มาแล้วหลายปี 33 ปีแล้วครับ ยังยืนหยัดอยู่ได้เพราะแฟนคลับให้การ เมตตาสงสาร ชมทุกคลิปที่ ออกสู่รายการ แม้กระทั่งแฟนคลับนะครับ ก็มาให้กำลังใจ มาเป็นผู้แข่งขันฮอตด้วยนะครับ ใน 999 คลิปที่ทำมามีทั้งคลิป ที่เป็นสารคดี คลิปบันเทิง คลิปกีฬาก็คือหมากฮอตนี่แหละครับ เป็นอย่างไรครับกระดานนี้ อันเทพไปไหนไม่มีที่ไปแล้วต้องเข้าฮอตแล้วครับ เข้าไปเลยครับ <laughs> เข้าไปแล้วก็โดนกินสองนะครับ เรียบร้อยเลยยอมนักสู้สาวขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่สอง กระดานที่สองฉลองชัย นะครับด่านที่สองจะเป็นอย่างไร นักสู้สาวจะสามารถ ทำ คะแนนทำแต้มได้อย่างขาดไหมครับ ด่านที่หนึ่งสามารถจัดการหมากฮอตกันเทพไปแล้ว ด่านที่สองนี้จะเป็นอย่างไร ชมครับสาว นักสู้ แฟนคลับนะครับ สาวสวย ระดับผู้จัดการใน สำนักงาน ธุรกิจเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้มีเวลาว่างก็ ทำ เรียกว่าเล่นหมากฮอตกันเทพสนุกสนุกครับ เธอก็มา 3-4 ครั้งแล้วครับ โชว์ผลงานและฝีมือ ไปแล้วครับคราวนี้ นักสู้สาวลุย กันเทพจะไปยังไงกระดานนี้ คิดนานนะ ปล่อยให้คิดเต็มที่ครับ ไม่เร่งรัด แต่คณะกรรมการจะเร่งรัดเองนะครับ ถ้าเกิด ไม่ยอมขยับ เป็นนาทีนะครับ หรือหลายสิบวินาทีก็โดนเตือนแล้วครับ สู้สาวก็ช้าเหมือนกันในช่วงนี้คิดนะครับ เพื่อรักษา สกอร์ให้ได้นะครับ ช่วงนี้สูสีกันอยู่นะครับ ไม่รู้ใครจะเป็นยังไง ใครจะได้แต้ม ใครจะจนแต้ม แต่ภาษีดูแล้วนักสู้สาวน่าจะมีภาษีกว่า มีทรงมีวาดกว่านะครับ ในรูปเกม มานี้ก็แลกสิครับ แลกเพื่อเดินทางก็ฮอตได้สบายขึ้นนะครับ มาฮอตขั้นเทพก็เปิดทางอย่างนี้ก็ นักสู้สาวก็ยิ้มได้นะครับ ทำไงนะครับ คิดอย่างละเอียดนะครับ ยังไม่เข้าฮอตครับ อันตรายถ้าเข้าฮอตช่วงนี้ ต้องเดินหมากทั่วไปนะครับ เข้ายังครับฮอต ยังไม่เข้าก็พิจารณานะครับ คิดรอบคอบ เล่นกันเพียง2กระดาน ไม่รอบคอบก็เสียแต้มง่ายๆนะครับ มาเลยครับ กระดานที่2กระดานสุดท้ายแล้ว นักสู้สาวจะสามารถเหมาแต้มได้ทั้ง2แต้มไหมครับ หรือจะแบ่งกันคนละแต้มกับหมากฮอตกันเทพ เดินไปไหนเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็ แลกกิน2แลกกิน2นักสู้สาวชนะ 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ